าม สี่ สาม สอง ขอ Grapevine L ค่ะ Grapevine L นะ ค่อยๆไปนะคะ สี่ สาม สอง ทีนี้ขอช้าช้า Mambo three ช้าช้า Mambo three สุดท้ายค่ะ แล้ว Grapevine ค่ะ L Grapevine L ขอช้าช้า Mambo three ช้าช้า Mambo three แล้วเอามาผสมกันแล้วนะคะ Grapevine L ค่ะ Grapevine L ช้าช้า Mambo three สุดท้ายค่ะ ขอ V step ค่ะ V ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สาม อีกสองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง เอามาผสมกับช้าช้า Mambo three ขอ V step ค่ะ V step ช้าช้า Mambo three V step ช้าช้า Mambo three V step เซตสุดท้ายค่ะ ช้าช้า Mambo three เราจะเริ่มตั้งแต่ Grapevine L Grapevine L ช้าช้า Mambo three ขอ V step ค่ะ V step ใช่ Grapevine L ข้างนู้นค่ะ ลงมา ช้าช้า Mambo three V step Grapevine L ใช่ ลงมาค่ะ ช้าช้า Mambo three V step ใช่ Grapevine ข้างนี้สุดท้ายค่ะ ใช่ ช้าช้า Mambo three V step ขอ Grapevine ช้าช้า Mambo three ใช่ เร็วขึ้นแล้ว เร็วขึ้นแล้ว ขอ V step ค่ะ ขอ V step อีกครั้งหนึ่งขอ V step สามครั้งนะคะ แล้ว Grapevine ลงไปค่ะ เอาใหม่ ลงมาดีกว่า เอาใหม่ Grapevine L ค่ะ แล้ว V step ค่ะ ขอสามครั้งนะคะ อีกครั้งเดียว แล้ว march ลงมา ใช่ ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ขึ้นไป แล้ว V step ค่ะ ขอ V สามครั้งนะคะ แล้ว march ลงมาค่ะ แล้วขอข้างนี้ Grapevine L สุดท้ายค่ะ V step สามครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ขอ march สี่ สาม สอง mambo ไว้ค่ะ mambo ไว้นะคะ เห็นหรือยังคะว่าการผสมท่านะคะ เราสามารถที่จะเอาข้างล่างไปไว้ข้างบนได้นะคะ เดี๋ยวครูแอ๊วจะขอเพิ่มท่าอีกท่าหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ครั้งที่สองค่ะ เราจะเพิ่ม cha-cha chassé ค่ะ แล้วก็ march นะคะ สี่ สาม สอง ขอ chassé ค่ะ march chassé and march chassé and march chassé and march chassé หมุนมาค่ะ and march chassé and march chassé and march chassé and march เอาใหม่อีกสี่ครั้ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เรา march ด้วยการทำเป็น grapevine ได้รอบสุดท้ายค่ะสี่ สาม ตั้งแต่แรก grapevine L บวก cha-cha mambo three ใช่ ขอ V step สามครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วย chassé รอบเมื่อกี้ and march ถูกต้องไปใหม่ทางนู้น cha-cha mambo three แล้ว V step ค่ะ สามครั้งนะ แล้ว chassé ลงไปค่ะ and march ใช่ grapevine cha-cha mambo three ขึ้นไปข้างบนเลย V step